นมัสการค่ะขอให้พระอาจารย์ช่วยอธิบายปฏิจจสมุปบาทเอาแบบเวอร์ชันง่ายๆได้ไหมคะคือเพราะว่าอย่างบางคำอะค่ะยังไม่ค่อยเข้าใจอย่างภพชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าต่างกันยังไงมันก็เหมือนเอาการที่เป็นลูกโซ่ต่อๆมาก็เอาแค่ภพชาติก่อนก็ได้อย่างมางคีที่ความอยากเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเวทนาเพราะนี่ไงสายปฏิจจานนี่สายอาการจิตเลย เรารู้จักแต่ละสายหรือรู้จักแค่สองสามสายผู้เจ้าก,ก็เรียกว่ามันคือปฏิจจสุบาทรู้จักปฏิจจสุบาทแล้วใครมาพิรณาเห็นอาการเหล่านี้ลำดับการเกิดขึ้นแห่งธรรมชาติภายในจิตเนี่ยนั่นแหละคนนั้นกําลังรู้จักปฏิจจสุบาทนะ,ะนั้นเราไม่รู้จักชื่อมันก็ได้แต่เรารู้จักลำดับเหตุการณ์เกิดขึ้นของธรรมชาติต่ตางๆนี่แหละปฏิจจสุบาทแล้วนะในกรณีของภพชาติเนี่ยภพเนี่ยคือสถานที่เกิด อย่างโยมรู้อยู่กับลมหายใจเนี่ยนี่คืออาศัยรูปธาตุเป็นภพนั่นเนี่ยลมหายใจเป็นภพของจิตแต่ขณะที่หลุดปุ๊บไปคิดเรื่องอดีตเนี่ยนั่นน่ะสัญญาขันเป็นภพของจิตแลลวนะวิญญาณมันเวียนไปในกี่ธาตุล่ปประรูปเวทนาสัญญาสังขารตรวจได้ง่ายเรารู้ลมหายใจเข้าออกแป๊บไปคิดอดีตเนี่ยไปสัญญานะกลับมาลมแป๊บไปคิดอนาคตนะ่ไปสังขาร ดึงกลับมาเดี๋ยวแป๊บไปพอใจไม่พอใจนี่ไปเวทนาเห็นนะสรุปสิสรุปเวลามันทํางานนี่สรุปปุ๊บอ๋อ,อจิตอยู่กับรูปบ้างไปอดีตบ้างอนาคตบ้างไปเวทนาบ้างก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารน,นั่นแหละใช่ไหมจิตจะวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอ่านั้นพอมันวนไปวนมาอยู่อยู่อย่างนี้เนี่ยก็ให้เราให้เรารู้จักตรงนี้นะ ให้เราเข้าใจการทํางานของจิตเราเข้าใจตรงเนี้ยขณะที่จิตไปรู้สัญญาขันนี่นั่นคือมันสร้างภพอะรหรนะขณะที่จิตไปรับรู้อะไรก็ตามนั่นคือภพภพแปลว่าสถานที่เกิดจิตอาศัยตรงนั้นเนี่ยเป็นแดนเกิดละจิตไปรับรู้รูปคืออาศายัยรูปเป็นแดนเกิดพดระเจ้าบอกเป็นวิญญาณขันเนี่ยอาศายัยรูปเป็นอารมณ์นขณะที่ วิญญาณเนี่ยเข้าไปรู้ร so ูปก็คือวิญญาณนั้นมีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันที่เป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพ่บุญได้เห็นไหมนั้นวิญญาณเนี่ยพออาศัยรูปปั๊บเนี่ยก็เจริญงอกงามไพ่บุญในรูปเราพอใจในอาหารรสชาติอาหารผู้เจ้าบอกนั่นอ่ะวิญญาณมันเข้าไปเกาะในอาหารละเข้าไปเกาะในรสชาติตั้งอาศัยในรสชาติละเห็นไหมก็ถึงความเจริญงอกงามไพ่บุญวิญญาณเข้าไป เข้าไปอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมันมีสัญญาเป็นภพเนี่ยเป็นอาศัยเป็นที่เกิดเนี่ยเข้าไปรู้อนาคตเนี่ยไปคิดเรื่องอนาคตพรุ่งนี้ไปทําโน่นทํานี่ไปก่อสังขารเนี่ยยมเพลินกับสังขารต่อเรียกว่าวิญวิญญาณเนี่ยมีชาติคือการเกิดขณะเข้าไปรู้แต่หนึ่งวินาทีหนึ่งที่เข้าไปรู้อารมณ์ปั๊บเนี่ยคือมีภพ แล้วถ้าโยมไม่ปล่อยในวินาทีเดียววินาทีที่สองโยมรู้ต่ออยากจะรู้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องอะไรนาะคิดกําลังมันๆเลยเพลินต่อไปนี่การเกิดมีขึ้นแล้วมีพบคือสถานที่เกิดมีชาติคือการเกิดอุปมาอันจะเห็นชัดแยกภพกับชาติได้ก็คือเมล็ดพืชพู้เจ้าบอกวิญญาณเปรยบเหมือนเมล็ดพืชแล้วตกลงไปในผื้นนานพืนนาเป็นภพที่รองรับวิญญาณอยู่ รองรับมเมล็ดพืชคืนนารองรับมเมล็ดพืชให้ตั้งอาศัยได้แล้วมีน้ำเนี่ยรดเมล็ดพืชไปตัวน้ําหมายถึงความเพลินความเพลินพอใจเนี่ยเปรียบเหมือนน้าที่ลดไปในมเมล็ดพืชที่บนผืนนานี้มเมล็ดพืชก็จะงอกยมย่อนเม็ดถั่วเขียวลงในกระบะทรายแล้วเอาน้ํารดเดี๋ยวก็งอกมาเป็นถั่วงอกแวบขึ้นมาชาติเกิดขึ้นแล้วการเกิดนั้นอาศัย กระบะทรายหรือผืนนานั่นแหละเป็นฐานที่ตั้งของการเกิดการตั้งอยู่ของเมล็ดพืชที่ใช้งอกขึ้นมาเพราะน,นั้นจิตที่รับรู้อารมณ์ปั๊บตรงนี้คือพบสถานที่เกิดของจิตและถ้ายมเพลินต่อไปก็คือจิตมีชาติคือการเกิดเพราะฉะน,นั้นชาติก็จะอยู่ต่อต่อต่อไปเลยจนกระทั่งชรา,ามอนะจิตดับอารมณ์นั้นก็ดับราะนั้นเวลาโยมมีสติดึงกลับมาที่ลมหายใจปุ๊บ สัญญาก็จะดับไปชลามอนะเห็นไหมพบนามธรรมที่เป็นพบตรงนั้นก็จะดับจิตเกิดในรูปธาตุอีกทีหนึ่งนี่จิตก็จะวนสร้างพบชาติชลามอนะไปรั่วลมใหม่สร้างพบชาติชลามมนะไปรั่วลมใหม่สร้างพบชาติชลามอนะนี่คือวัฏฏะการเวียนเกิดเวียนตายของจิตอยู่ตลอดเวลาขณะที่ร่างกายยมยังไม่ตายสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นความคิด อยู่ในจิตเดี๋ยวคิดเรื่องนี้เดี๋ยวคิดเรื่องนี้เดี๋ยวคิดเรื่องนี้คิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจําเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสุขทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวนไปวนมาอยู่ตลอดเวลาเลยถ้าร่างกายเราตายหัวไปหัวใจวายตายจิตก็อารมณ์ใดอ่ะท่เจ <t> ้า,านั่นแหละอัตภาพใหม่ของเราจะเป็นไปตามอารมณ์นั้นมันก็ไปสร้างอัตภาพใหม่เพราะเรายังดับ,ดบการเกิดนะี้นดับความพอใจในวิญญาณไม่ได้ก็พอใจวิญญาณดวงใหม่ไปเรื่อย ดับอันนี้ปุ๊บปัญ,ญญาณรู้เรื่องใหม่ยังไม่พอใจที่จะรู้เรื่องใหม่ไปอีกเราก็เลยรู้สึกว่าเราฟุ้งซ่านไงเฮ้ยทำไมเราคิดเยอะอย่างคิดโน่นคิดนี่เพราะเราพอใจในผู้รู้ใช่ไหมทุเจ้าจึงให้ฝึกเนี่ยวางความเพลินแล้วก็กลับมารู้อยู่ตรงนี้รู้อยู่ปัจจุบันรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกแค่นี้ฝึกก่อนให้มันวางอารมณ์อื่นๆก่อนเข้าใจไหมแล้วก็อยู่ตรงนี้จากนั้นเนี่ยค่อยวางตรงนี้สุดท้ายทีหนึ่งนี่เป็นลําดับขั้นในการปล่อยวาง เข้าใจไหม,มนี่พบชาติยากตรงนี้ข้างหลัง